नमः तत्संग ทังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเบญัยปราศจากการพยาบาทเบียดเบียนปราศจากความทุกข์กายทุกใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเ,เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดย่าได้มีเวรซึ่งกันและก,กันเลยย่าได้พยาบาทเปลี่ยนเปลียนซึ่งกันและก,กันเลยยาได้มีความทุกกายทุกใจเลยขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตกรรมมัตสก,กาผลตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกรรมเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพัน์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเห่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆอิทัทงเมปุญญะภาคังยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตายโยทุกขาปมุนจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์ และท่านผู้มีอุปการรัคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขหลนจากความทุกข์เถิดยิทางบุญยะผาคังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาทุกข,ขาปะมุญจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สัพพสัต์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาผู้ชะก็ดี ที่เกิดเป็นอันธชาก็ดีที่เกิดเป็นสังเสธชาก็ดีและที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่นทั่วทุกท่านทุกตัวตนเธอข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญกิจภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญ หนุนสงให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ร่วมเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าบิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกขโศกโรคภัยสมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้ มีที่อยู่อาศาัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคตลอดทั้งมีบุญบรารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศีรัตนตรัยและอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้รวมเป็นพลวัตปัจจัยอํานวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขก,กายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรลายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทินสาธุสาธุสาธุาธขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออนิสงส์แห่งการสวดมนต์และ,จะเจริญภาวนาในครั้งนี้ ได้อนวยผลให้ท่านและครอบครัวตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งม,มา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทิน